สวัสดีนะคะ เที่ยงเที่ยงวันพุธค่ะ อุณหภูมิวันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ลบหนึ่งองศา จริงๆตอนนี้กำลังไปป่าทรอนแบร์นะคะ โดยกำลังลัดเลาะผ่านป่าเขาหัวโล้นไปนะคะ เป็นการเดินออกกำลังกายไปในตัวนะคะ แต่พอดีมาเจอเห็ด มาเจอเห็ดนะคะ เหมือนเห็ดขอนควัน เราจะดูนะว่ามันใช่เห็ดตัวที่กินได้ไหมเราจะดูใต้หมวกเห็ดนะ เออ ใช่ค่ะ ใช่ เห็ดขอนควัน นี่น้ำแข็งติด ใช่นะคะ ใต้หมวกเป็นเป็นเป็นควันบุหรี่ เก็บนะคะ เก็บ เขายังสวยอยู่นะ ยังไม่เน่า นี่ค่ะ เห็ดขอนควัน ก็จะสังเกตใต้หมวกเป็นสีควันบุหรี่ ตกสีด้วยนะคะ ถ้าเห็ดเขามีการซ้อนทับกันอ่ะ ก็จะตกสีใส่กัน สีควันบุหรี่ นี่ หลายดอกเลยนะ ก็จุกกันอยู่ในหลุมเนี่ย กำลังไปป่าทรอนแบร์ มาเจอเห็ดขอนซะก่อน นี่ อุ้ยตรงนี้อีกดอกหนึ่งเนี่ย นี่ นี่อีก โอ้ยหลายดอกอยู่นะ นี่ โอ้โหยังสวยอยู่เลยเนี่ย นี่อีกอะโอ้ยอย่างงามตรงนี้หลายดอกเลยนะ เนี่ย โอ้โห สี่ดอกนะ นี่ค่ะขอนควันยังสวยอยู่เลย ก็คือถ้าเขาอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยโล่งมากนะ มีดินมีหญ้ามีอะไรปกคลุมอยู่อ่ะเขาก็ยังรอดหนาวมาได้นะคะ นี่ค่ะตรงนี้สดนะเนี่ย สวยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บทรอนแบร์นะคะ เดินไปเรื่อยๆ เจอเห็ดก็เก็บเห็ด ไม่เจอเห็ดถึงป่าทรอนแบร์เราก็เก็บทรอนแบร์เนาะ ลวดมาออกกำลังกายนะคะ เอออันนี้ก็ใช่ เจออีกนะคะ โห ดอกนี้ขาอย่างอ้วน นี่ ขอนควันนะคะเนี่ย อ้วนมาก สุดยอดอะ คุณภาพเห็ดยังดีอยู่เลยนะคะเนี่ย เนี่ยมันผุดออกมาจากตรงตอเนี่ย ตรงตอต้นไม้ต้นนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นต้นสนเปลือกส้ม นี่อีก ขอนควัน เก็บเห็ดเดือนธันวา นี่นะคะ ป่าทรอนแบร์ของเรา ป่านี้ไว้ใจได้ค่ะ มีแน่นอน เก็บค่ะเก็บ ร่วงหนึ่งลูก สวยค่ะสวย โห ดกค่ะดกตรงนี้ เป็นกระจุกเลยเนี่ย สวยค่ะป่านี้ Tranbär สวยกว่าทุกป่าที่เก็บมานะคะ ก็ไปดูมาหลายๆที่ ตรงนี้ชัวร์ที่สุด สวยลูกใหญ่ ดก ใกล้หมู่บ้าน เออ ตรงนี้ก็แข็งนะ นี่ค่ะ ลูกเนี้ยแข็ง สีเขาก็จะแดงสดกว่านะคะ ลูกแข็งอะจับไม่อยู่ อันนี้ก็แข็ง หืม กลุ่มนี้แข็งหลายลูกนะเนี่ย โอ้ย ร่วง สวยมาก ลูกใหญ่ด้วยเหมือนไข่มุกเลย มองไม่เคยเบื่อ เก็บก็ไม่เคยเบื่อ กินก็อร่อย แฝดสาม นี่ค่ะ ทีเดียวสามลูกเลย เดี๋ยวจะให้ดูเถา แบบนี้นะคะ มีใบติดมาหน่อยนึง ดึงขาดเมื่อกี้ แฝดสามค่ะ แฝดสาม เป็นแพเลยเนี่ย สะอาดสะอาด ทรอนแบร์นี่ เป็นผลไม้ที่สะอาดมาก เกิดบนหญ้ามอส มากไปด้วยวิตามินซีนะคะ โอ้ยเหยียบแล้วจม แถวนี้เหยียบแล้วจมค่ะ นี่จะเต็มแล้ว เดี๋ยวเต็มกลับนะคะ รุ่นนี้สีส้ม เอ๊ะ เดี๋ยว รุ่นนี้สี แปลกๆนะ สีออก สว่างสว่างอะ เนี่ย ยังแข็งอยู่ รุ่นนี้ยังแข็งอยู่ ลูกใหญ่แล้วก็สีสว่างนะคะ สีออกออกชมพูชมพูสว่างสว่าง สวยมากเลย มาเจอตอนจะเต็มกระปุกแล้วอะ โห ลูกเบลเลอร์เลย นี่ นี่ เทียบกับไซส์ปกติ ไซส์ปกติ เป็นครั้งแรกนะที่เจอสีนี้ สีออกสว่างสว่าง ชมพูชมพูนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่กว่า ไซส์ธรรมดาด้วยนะ ลูกเขาใหญ่ อืมเปื่อยไปละ เปื่อยแล้วก็มี เดี๋ยวกลุ่มนี้เสร็จกลับนะคะ ตะกร้าเต็มแล้ว ดกมากเลยตรงนี้ ดกมากเลย เก็บยังไงก็ไม่หมด เยอะมาก ป่านี้ทรอนแบร์เยอะมาก น้ำท่วมขังนะคะแถวนี้ น้ำท่วมขังมีหญ้ามอส เริ่มหนาวละ จะมืดอีกแล้ว เต็มแล้วค่ะ ล้น ล้นค่ะล้น รุ่นนี้ วันนี้ดีใจสุดๆ มาเจอ อ้า ร่วง มาเจอรุ่นสีชมพู ก็จะเห็นว่ามีสองสีนะคะ สีแดงแล้วก็สีชมพู รุ่นเนี้ยเพิ่งมาเจอตอนหลังเมื่อกี้นี้นะคะ สีชมพู สีชมพูแจ่ม รสชาติเหมือนกันนะคะ ไปค่ะกลับ ถุงถุงถุง ห้ามลืม โอ้โห ลูกสดเลยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้เจอลูกสดอย่างใหญ่เลย เออ ยังไม่ได้ชิมโชว์เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บชิมโชว์กำหนึ่ง กำหนึ่ง กำหนึ่ง โอ้ย นี่นะคะ ชิมโชว์ อืม รสชาติ เหมือนองุ่นดอง นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ารสชาติทรอนแบร์ เป็นยังไงให้นึกถึงองุ่นดอง โอ้ย โอ้ย เปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวจี๊ด องุ่นดองชัดๆเลยค่ะเนี่ย กลับค่ะกลับ กลับแล้วค่ะ จะมืดอีกแล้วอ่ะ มืดเร็วมากเลย วันวันหนึ่งนี่ ถ้าจะออกนอกบ้านมาทำกิจกรรมอาศัยแสงสว่างก็ต้องรีบ รีบแข่งกับเวลานะคะ ช่วงสิบโมง สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงบ่ายโมงเนี่ย ก็ยังพอสว่างอยู่ เลยบ่ายโมงไปเนี่ยเริ่มมืดอีกละเจอหญ้ามอสสวยมากเลย ทั้งก้อนเลย แต่ว่าดันไม่มีถุง ต้องใส่ถุงใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็เอามาเลยทั้งก้อน สวยมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูด้านล่างของหญ้ามอสก้อนนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นแผ่นเลยนะ จะนี่ม้วน เราก็ม้วนนะ ม้วนแล้วก็ใส่ถุงเลย สวยมาก เอาไปด้วยนะคะ เอาไปด้วย เพราะว่ารุ่นนี้ยังไม่มีนะคะ ที่เก็บไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่รุ่นนี้เนาะ ไปด้วย เอาไปด้วย ไม่ไกลจากหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ ประมาณ ห้าโลเนาะ อย่างมากก็เจ็ดโลถึงแล้วค่ะ ที่เห็นนะคะ เป็นรอยเดิน เป็นทางสำหรับคนเดินแล้วก็สำหรับสกูตเตอร์ด้วยนะคะ หน้าหนาวพอหิมะปกคลุม สกูตเตอร์ก็จะมาวิ่งนะคะ เขาจะมีเส้นทางของเขาอยู่ ที่หมายไว้นะคะ ว่าสำหรับให้สกูตเตอร์ไปได้ถึงแล้วค่ะ สวยงามมาก เหมือนรูปหัวใจเลยอะ เราจะผึ่งไว้ในถาดนี้นะคะ เดี๋ยวพอจะใช้เราก็สามารถเอามาใช้ได้เลย